คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ก็อยู่กับไฮโลไทยเช่นเคยนะ หน้าค่าย สามแปด Go นะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามลอกแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะครับ ตามไว้ก่อน อุ้ยหน้าหกครับ หกสามท่านผู้ชมนึกว่าต่ำสองสูงสองไม่ใช่นะ
หก
น่าจะเป็นหกแถวล่างแล้วกันนะครับ คิดว่า ลองตามแค่หกดูแล้วกันนะครับ หกกับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหกกับหนึ่งมีหนึ่งครับ มีหกไหม โอ้โห หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
เสียดายไม่มีตัวคูณนะ
สอง สาม
บวกอยู่นิดหน่อยนะครับ มาต่ำท่านผู้ชม โอ้โหหก อ๋อ อีกแล้วท่านผู้ชม
สาม หก
สามสามหกเลย ไม้นี้เลยตุ้มเป๊ะ ย้ำต่ำอีกทีนะครับ เจ็ดสองศูนย์มา มาปะ ห้าอะไรอ่ะ โอ้โห ท่านผู้ชม ไม่ ไม่ไหวแบบนี้ ยอมก่อนแล้วกันนะครับ
หก
โอ้โห เจอแต่เบิ้ลแต่เบิ้ลนะนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ